สวัสดีครับ นานาทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมศักดา channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ หลังจากที่เราทำคลิปตกปลามาหลาย คลิปนะครับ วันนี้ขอเป็นคลิปเกี่ยวกับสุขภาพบ้างนะครับเพื่อเป็น ทางเลือกนะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการดูแลสุขภาพนะครับ วันนี้ผมศักดา channel นะครับจึงอยากนำเสนอนะครับในเรื่องของ สุขภาพนะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่รับชมอยู่นะครับก็ ขอเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับที่ชมอยู่ก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ศักดา channel ด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ต้องแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมศักดา หมอเสงหรือว่าศักดาเวลุวนารักษ์ ในช่องศักดา channel นั่นเองนะครับ ผมเองนะครับก็เป็นตัวแทน ของ สมุนไพร หมอเสงนะครับเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ฉะนั้นวันนี้จึงอยากจะแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับที่ชมอยู่นะครับ คืออยากเราอยากแนะนำให้เป็น อีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลสุขภาพนะครับเกี่ยวกับสมุนไพรหมอเสง เราได้ยินชื่อมา หลายชั่วอายุคนนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่าหมอเสงเป็นใคร มาจากไหน นะครับหรือบางท่านอาจจะรู้ดีนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะตอกย้ำนะครับในเรื่องของสมุนไพรหมอเสงเนี่ย ดีเด่นอย่างไรนะครับวันนี้จะนำตัวอย่างยกตัวอย่างมา สักสองตัวนะครับเกี่ยวกับ โรคยอดฮิตของปัจจุบันนะครับแต่ก่อนที่เราจะทราบของผลิตภัณฑ์นะครับเรามาทราบประวัตินะครับของคุณหมอเสงก่อนว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะครับ นี่ฮะ นี่คือนายแพทย์ฉัตรชัยแสงสุริยฉัตรนะครับที่เรารู้จักกันในนามคุณหมอเสงนั่นเองนะครับอันนี้นะครับคุณหมอเสงนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านสมุนไพรไทยและจีน นะครับ ซึ่งท่าน ได้เรียนรู้และได้ รับการสั่งสอนจาก คุณพ่อของคุณหมอเสงนะครับตั้งแต่อายุเจ็ดขวบจนปัจจุบันท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ นะฮะ คุณหมอเสงนะครับ ยังเป็นผู้ คิดค้นสูตรยาปรุงยานะครับ ด้วยตัวของท่านเองนะครับ โดยบรรพบุรุษของคุณหมอนะครับ อ่า เป็นหมอประจำราชวงศ์ถังแห่งเมืองจีนนะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าราชวงศ์ถังถ้าถ้าคนที่เข้าไปรักษาถ้าแพทย์ที่เข้าไปรักษาถ้า ไม่หายไม่ดีขึ้นนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ออกมานะครับฉะนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่าคุณหมอเสงเนี่ยนะฮะเป็นหมอจริงๆนะครับ คุณหมอเสงยังได้รับใบประกาศโรคศิลป์ใบประกอบโรคศิลป์นะครับใบประกอบโรคศิลปะทั้งสองสาขานะครับ สาขาแรกก็คือ สาขาเวชกรรมนะครับสาขาที่สองก็คือสาขาเภสัชกรรมนี่ครับ นั่นหมายความว่าคุณหมอเสงสามารถที่จะ ตรวจวินิจฉัยโรคนะครับและจัดยาปรุงยา จ่ายยาได้ ในเวลาเดียวกันภายใต้กฎหมายกำหนดไม่ผิดกฎหมายแน่นอนฉะนั้นนะครับท่านที่จะเลือกไปดูแลสุขภาพมั่นใจได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณหมอเสงเนี่ยเราไม่ใช่เป็นหนูลองยาแน่นอนคุณหมอเสงเป็นหมอจริงๆนะครับ อ่า นี่ครับ ยังได้ได้รับหนังสือรับรองฮาลาลนะครับนี่ จากสถาบัน อิสลามกลางจังหวัดสระบุรีนะครับไม่นั่นหมายความว่าทุกศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นพระเถรเณรชีศาสนาคริสต์อิสลามทุกศาสนาทานได้ครับไม่ผิด ศาสนาแน่นอนมั่นใจได้เลยนะครับ โดย มีการสุ่มตรวจนะครับ นี่นะฮะมีการสุ่มตรวจ จากสถาบัน เทคโนโลยีเภสัชกรรมนะครับ สุ่มตรวจทุกสามเดือน ไม่พบสารสเตียรอยด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนมั่นใจครับหลายคนหลายท่านสงสัยว่าหมอเสงมีสเตียรอยด์ไม่มีแน่นอนครับ ถ้ามีโดนปิดไปเรียบร้อยนะครับนี่รับประกันได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแน่นอนนะครับ มั่นใจได้นะครับ และ คุณหมอเสงนะครับยังมีโรงงานนะครับ ผลิตสินค้าผลิต ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ เป็นของตัวเองนะครับโรงงานคุณหมอเสงตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยขมิ้นนะครับอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งเป็นโรงงานเปิดนะครับสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมกระบวนการผลิตได้เลยนะครับภายในโรงงานนะครับเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยครับสั่งตรงจาก ประเทศอิตาลีนะครับเป็นสแตนเลสนะครับไม่มีคนไม่ได้จับเลยนะครับใช้เครื่อง บรรจุนะครับ อย่างเดียวนะครับคนนี่คือไว้แพ็คกล่องและติดสลาก แค่นั้นนะครับนี่นะครับสามารถที่จะเข้าไปตรวจเมื่อ เมื่อมีกี่วันมานี้นะครับทางคณะรัฐมนตรีนะครับก็ยังไปศึกษางานในเรื่องของการผลิตสมุนไพรไทยนั่นหมายความว่าแนวโน้มในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับ สนับสนุนในเรื่องของสมุนไพรเนี่ย แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมั่นใจได้เลยนะครับ สำนักงานใหญ่ของคุณหมอเสงนะครับตั้งอยู่ที่ตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับบนเนื้อที่มากกว่า ยี่สิบ ไร่นะครับ มูลค่าในการก่อสร้างเนี่ยครับ มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทโดยคุณหมอเสงไม่ได้กู้หนี้ยืมสินของสถาบันการเงินนะครับมาสร้างสร้างด้วยเงินสดๆครับ อ่าท่านใดว่างเนี่ยเชิญติดต่อตัวแทนหรือติดต่อผมเนี่ยฮะจะพาไปชมได้เลยและก็ปัจจุบันนี้นะครับคุณหมอเสงอ่ะก็สิ้นไปแล้วแต่บริษัทหมอเสงนะครับไม่มีวันสิ้นครับเพราะว่า ขบวนการระบบต่างๆจัดทำไว้เรียบร้อยครับคุณหมอเสงมีรุ่นที่ห้าทายาทคุณหมอเสงมาบริหารและมาตรวจแม่ นะครับเชี่ยวชาญเหมือนคุณหมอเลยมั่นใจได้เลยนะครับหลายคนหลายท่านถามว่าคุณหมอเสงไม่อยู่แล้วบริษัทยังอยู่ยังอยู่เหมือนเดิมครับคุณหมอเสงตายได้ท่านบอกแต่บริษัทไม่มีวันตายครับยิ่งใหญ่เสมอนะครับฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับในเรื่องของอ่า สินค้าที่เราจะ รับมาดูแลสุขภาพนะครับ
เอาละครับหลังจากที่เราทราบประวัติของคุณหมอเสงแล้วนะครับว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะครับเราได้รับความมั่นใจแล้วว่า ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเสงเนี่ยนะครับสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้วันนี้ผมจึงอยากจะนำเสนอกลุ่มผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเสงนะครับซึ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเสงนั้นมีอยู่สองกลุ่มหลักๆนั่นคือกลุ่มบำรุงร่างกายนะครับแล้วก็กลุ่มของสตรีนะครับเกี่ยวกับว่านนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้จะยกตัวอย่างมาเป็นกลุ่มบำรุงร่างกายก่อนถือว่าคนในปัจจุบันนี้นะครับ สภาพความเสื่อมของร่างกาย มีเยอะนะครับมีเยอะก็เสื่อมมาจาก ธรรมชาตินั่นแหละครับเราอายุมากขึ้นมันก็เสื่อมหรือว่าเสื่อมจากการกินการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละครับฉะนั้นนะครับจึงอยากจะนำเสนอตัวนี้นะครับนี่คือสตาร์ไลท์ตองหนึ่งนะครับหรือที่ภาษาคุณหมอเสงภาษาคนสมาชิกนะครับเรียกว่าสตาร์ไลท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับหรือบำรุงกล่องเหลืองนั่นเองนะครับส่วนสรรพคุณนะครับตัวนี้นะครับจะช่วยปรับธาตุทั้งสี่นะครับในร่างกายของคนเราเนี่ยนะฮะ มีสี่ธาตุด้วยกันนะครับก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟนะครับเปรียบเสมือนเครื่องยนต์นะครับ ถ้าถ้าขาดน้ำมันก็ไปไม่ได้จริงไหมครับถ้าขาดอะไรตัวใดตัวหนึ่ง เครื่องก็ไม่สามารถเดินเครื่องได้ฉะนั้นนะครับ ดินน้ำลมไฟในร่างกายธาตุดินก็คือกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกเส้นผมที่เราจับต้องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตับไตหัวใจม้ามปอดนี่คือธาตุดินนะครับถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งเสื่อมนะครับ ถ้าธาตุดินเสื่อมก็ทำให้เราเจ็บป่วยนะครับธาตุน้ำนะครับในร่างกายเรามีน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในร่างกายนะฮะ มีน้ำเลือดน้ำหนองน้ำหูน้ำตาธาตุน้ำนะครับอยู่ในร่างกายนั่นคือธาตุน้ำนะครับส่วนธาตุลมนะครับ มีแน่นอนถ้าไม่มีลมหายใจตายแน่นอนครับนี่ธาตุลมก็มีอยู่สองอย่างนะครับก็คือลมละเอียดอ่าลมหยาบและลมละเอียดนะครับลมหยาบ ก็คือลม ในร่างกายเราไม่ว่าจะเป็น เลอนะครับลมจากกรดแก๊สในท้องนะครับในร่างกายลมละเอียดก็คือลมตัวนี้นะครับสามารถที่จะนำออกซิเจนเนี่ยไปหล่อเลี้ยงในร่างกายนั่นก็คือลมละเอียดนะครับ นี่คือลมธาตุลมนะครับส่วนธาตุไฟระบบเผาผลาญครับเผาผลาญยังไงนะครับเราทานอาหารเรากินอะไรลงไปเนี่ยระบบเผาผลาญจะเผาผลาญดีนะครับนั่นคือคนที่มีธาตุไฟสมบูรณ์นะครับฉะนั้นถ้าธาตุสี่ธาตุนี้นะครับ เกิดบกพร่องทำงานไม่เต็มที่ทำให้คนเจ็บป่วยนะนี่คือสถาไลตองหนึ่งนะครับปรับธาตุทั้งสี่นะครับอ่าท่านที่มีปัญหาเรื่อง เป็นมึนๆงงๆนะครับเดินโครงเดินเซสมอง ช้านะครับไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับอย่างนี้นะครับนอนมา อ่านอนตื่นมาปวดหัวนะครับหนักตามเนื้อตามตัวไม่อยากจะลุกไม่อยากจะเดินนั่นแหละครับ นี่ตัวนี้จะช่วยเข้าไปบำรุงนะครับในด้านของสมองในด้านของอ่าร่างกายที่มันอ่อนแอนะครับท่านที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะครับนี่สำคัญด้วยนะครับภูมิแพ้ไม่ว่าจะโดนอากาศเย็นก็เป็นอากาศร้อนก็เป็นโดนฝุ่นก็เป็นภูมิแพ้ไซนัสนะครับหลายคนหลายท่านเนี่ยปัญหาตัวนี้มาด้วยกันนะครับไซนัส เป็นหวัดนะครับ บางท่านเนี่ยต้องไปผ่าถึงหลายครั้งนะครับพอมาทานตัวนี้ ช่วยได้นะครับอ่า ปัญหาเรื่องของไทรอยด์นะครับไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย นะครับ เพราะไทรอยด์มันกินเลือดเป็นอาหารนะครับคนเป็นไทรอยด์เนี่ยจะรู้เลยว่าจะเหลืองจะซีดลงนั่นแหละครับไทรอยด์เป็นพิษตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับปัญหาโรคยอดฮิตก็คือเบาหวานความดันนะครับตัวนี้นะครับจะช่วยไปปรับ ความสมดุลนะครับช่วยไปสร้างอ่าเรียกว่าตับอ่อนมันทำงานไม่ได้มันผลิตอินซูลินไม่ได้นั่นคือสาเหตุของเบาหวานที่เกิดนะครับเบาหวานเมื่อเป็นเบาหวานความดันตามมานะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมต้องมีความดันเต็มมานะครับตัวนี้นะครับช่วยบำรุงนะครับบำรุงหัวใจนะครับ นี่บำรุงหัวใจได้ด้วยนะครับท่านที่บอกว่า ตับมีปัญหาหัวใจมีปัญหาตรงนี้จะช่วยเข้าไป บำรุงได้นะครับและป้องกันนะครับสิ่งที่ป้องกันนะครับไขมันอุดตันในเส้นเลือดนี่สาเหตุของความดันมาแล้วครับ นี่ไขมันอุดตันในเส้นเลือดเรายกตัวอย่างได้เลยว่านะครับอ่า อย่างสายยางเราซื้อมาใหม่ๆอะนะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะครับว่าซื้อใหม่ๆยังมันใหม่ยังไม่มีอะไร อยู่ในสายยางจริงไหมครับพอเราใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับจะมีตะคงตะไคร่มาจับนะครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยทำให้น้ำมันเดินไม่สะดวกเช่นเดียวกันกับเส้นเลือดเราครับพอเราอายุมากขึ้นกินอาหารกินอะไรเข้าไปเป็นไขมงไขมันไปอุดตันในเส้นเลือดนะครับตัวนี้จะช่วย ป้องกันหรือชำระนะครับขับออกได้นะครับนี่คือสาเหตุของความดันที่จะตามมานะครับป้องกันนะครับหัวใจขาดเลือดนะครับนี่มันโยงกันไปหมดนะครับสำหรับนี้นะครับจะมีผลต่อการสร้างเม็ดเลือดแดงด้วยนะครับ ช่วยให้การไหลเวียนของโลหิตเนี่ยของเลือดในร่างกายเราดีขึ้นนะครับสังเกตได้ว่าคนเลือดลมดีเนี่ยหน้าตาจะสดใสแดงอ่ามีออร่านะครับนี่ช่วยได้เลยนะครับสตาร์ไลท์ตองหนึ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับต้องใช้นะฮะตัวนี้เป็นพระเอกเลยนะครับของคุณหมอเสงนะครับท่านใดที่มีปัญหาถ้าถ้ายังสงสัยอยู่นะครับไม่ลองก็ไม่รู้นะครับต้องลองนะครับ เนี่ย ป้องกันภาวะเส้นเลือดในสมองตีบนี่สมองสั่งการช้าพวกที่พอคนแก่เราจะเห็นว่าพออายุมากๆไปหน่อยนะครับจะทำอะไรชักช้าและเดินค่อยเพราะว่าสมองมันสั่งการตรงนั้นสาเหตุคือเส้นเลือดในสมองตีบนะครับมันตีบมันยังไม่ถึงตันนะครับถ้าถึงตันก็คือแตกนั่นแหละครับตัวนี้จะช่วยได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นหนูลองยาดังนั้นนะครับสตาร์ไลท์ตองหนึ่งเนี่ยป้องกันได้นะครับ ท่านที่นั่งขึ้นมาแล้วหน้ามืดลุกขึ้นมาแล้วหน้ามืดนั่นแหละครับตัวนั้นแหละต้องใช้ตัวนี้เลยนะครับที่สำคัญคือนะครับ ทานแล้วเนี่ยผิวพรรณจะผ่องใสมีน้ำมีนวลนะครับมีออร่าโอ้โหนะครับราศีจับเลยนะฮะเนี่ยจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องใช้นะครับฝากไว้นะครับสตาร์ไลท์ตองหนึ่งตัวนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องอ่าโรคเหล่านี้เท่าที่ผมเล่ามานี้นะครับก็ นี่ปรึกษาได้เลยครับสตาร์ไลท์ตองหนึ่งนะครับฝากไว้ครับ อ่ะต่อครับ ตำรับต่อไปนะครับเป็น ขมิ้นชันไทยนะครับตาหมอเสงนะครับ นี่ฮะ ตำรับนี้นะครับสุดยอดมากครับคุณหมอเสงใช้เวลาคิดค้นถึงสิบเก้าปีนะครับกว่าจะได้สูตรนี้ขึ้นมานะครับท่านจงฟังสรรพคุณให้ดีแล้วท่านจะเปิดใจ ในการที่จะดูแลสุขภาพมันจะแตกต่างแบบขมิ้นชันในท้องตลาดทั่วไปยังไงนะครับมาฟังครับสรรพคุณตัวนี้นะครับจะช่วยล้อมตับขับสารพิษออกจากร่างกายนะครับ ซึ่งสารพิษมาจากไหนครับมาจากอาหารการกินที่เรากินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่นะครับล้วนแล้วแต่มีสารเร่งทั้งนั้นนะครับสารพิษมันเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวมันจำเป็นนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าผักตัวไหนที่เราซื้อมามีสารเคมีหรือไม่มีนะครับมันจะเข้าไปอยู่ในร่างกายเมื่อมันสะสมมากๆนะครับมันจะทำให้เราเจ็บป่วยนะครับฉะนั้นนะครับขมิ้นชันตำรับนี้มีสมุนไพรอยู่ด้วยกันถึงสามสิบสองชนิดนะครับ นี่ สามารถที่จะ ขับสารพิษจากร่างกายที่ผมกล่าวมานะครับเรากินเข้าไปนะครับ ตัวนี้มันจะไปสะสมทีนี้นะครับมันจะขับออกมานะครับจะช่วยขับน้ำตาลในเลือดนี่กินคู่กับเมื่อที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับสตาร์ไลท์ตองหนึ่งหรือตองเก้าได้เลยนะครับ น้ำตาลในเลือดนะครับ กรดยูริก นี่ขับออกได้นะครับลดอาการอักเสบนะครับอาการบวมจากแผลภายในแผลภายนอกสมานแผลเบาหวานนะครับแผลในกระเพาะอาหารนะครับหรือว่า แผล ที่เกิดจากอุบัติเหตุก็สามารถที่จะสมานแผลได้เร็วนะครับตัวนี้จะยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนี่ครับ จะสุดยอดมาก เซลล์มะเร็งในร่างกายของทุกคนนะมีทุกคนนะครับมีทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าจะมีอะไรเข้าไปกระตุ้นตัวนี้จะยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้ แพร่กระจายได้เร็วนะครับ จะยับยั้งถึงขับออกให้หายเลย ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับ มะเร็งเต้านม มะเร็งผิวหนังนะครับ พวกที่เป็นสะเก็ดเงินจะมีอาการคันหรือโรคเรื้อนกวางนั่นแหละครับ จะมีอาการคันนะครับ จะช่วยลดอาการคันแล้วก็สมานแผลเหล่านั้นได้นะครับ จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน นี่ภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะเป็นหอบหืดภูมิแพ้ไซนัสตัวนี้นะครับ ดับกลิ่นเออนี่ที่ที่ผมเปิดใจได้ที่สุดคือ ดับกลิ่น เมื่อก่อนนะครับ กินตัวกินกาย กินรองเท้า กินลมหายใจ กินสาบคนแก่ตัวนี้นะครับ กินลมหายใจจะหอมสดชื่นเข้าไปใกล้เนี่ยไม่เหมือนอะไรเน่าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านยังไม่ทานท่านต้องทานเลยนะครับ ตัวนี้ ขมิ้นชันไทยเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กลิ่นเนี่ย กลิ่นในที่ลับของสตรีกลิ่นในที่ลับของสุภาพบุรุษของใครทั้งนั้นแหละครับ ตัวนี้ดับกลิ่นได้นะครับ กลิ่นจะหอมกรุ่นนะครับ ใครเข้าใกล้ก็อยากเข้าใกล้นะครับ เพราะ กลิ่นหอมไงนะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่ผมเปิดใจเนี่ยนะฮะ ขมิ้นชันตัวนี้ผมถือว่าเป็นพระเอก เป็น เทวดาสำหรับผมเลยนะครับ ผมเป็นต่อมทอนซิลอักเสบมาตั้งแต่เกิด นะครับ หลังจากที่ผมได้รู้จักสมุนไพรหมอเสงแล้ว ผมมาได้ทานขมิ้นชันตัวนี้นะครับ อาการเหล่านั้นไม่มาย่างกายผมจนถึงปัจจุบันนี้ นี่ครับ เรียกว่าสุดยอดมากๆครับ ซึ่งตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเม็ดละ ไม่กี่ตังค์ครับ แค่ท้องอืดท้องเฟ้อนะฮะ ตัวนี้ได้หมดครับ ท้องอืดท้องเฟ้อเป็ดเลอเปรี้ยวท้อง ที่มันกินแล้วจุกแน่นนั่นแหละครับ ตัวนี้ช่วยได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่สมุนไพรเดี่ยวไงครับ เป็นสมุนไพรที่เป็นตำรับ มีสมุนไพรสามสิบสองชนิด สรรพคุณนี่ล้นตัวจริงๆนะครับ ถ้าท่านในยังสงสัยอยู่ นี่ฟังทางนี้แล้วท่านจะ เปิดใจให้กว้างแล้วทานดูนะครับ สุดยอดมากกับขมิ้นชันตราหมอเสงครับ ฝากไว้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอ่าอีก บางตัวนะครับ ที่หยิบยกขึ้นมาให้กับพี่น้องพี่ๆน้องๆนะครับ ได้รับชมเพื่อเป็น วิทยาทานหรือว่าประกอบการตัดสินใจนะครับ ถ้าดูแล้วยังไงก็ติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับ ถ้าอยากทราบสรรพคุณให้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ เพราะด้วยเวลาจำกัดเบอร์โทรก็ตรงนี้ครับที่เห็น ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก ห้า เก้า หก ศักดาหมอเสงครับ เป็นตัวแทนอย่าลืมนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ศักดา channel อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเด้อ สวัสดีครับ